สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูสวนฝรั่งเล็กๆนะคะ ที่อยู่ข้างบ้านนะคะ เป็นข้างบ้านต่างจังหวัดนะคะ ฝรั่งสวนนี้นะคะ เพิ่งจะตัดทดไปเมื่อเดือนตุลานะคะ ก็ประมาณสองเดือนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังติดดอกติดลูกนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นซีกัวปาล่าฝรั่งแตงโมนะคะ สังเกตดูนะคะ ต้นแต่ละต้นนะคะ ก็จะมียอดเพิ่งจะแตกใหม่นะคะ มาพร้อมดอกนะคะ มีผึ้งนะคะกำลังผสมเกสรนะคะ มีดอกตอนนี้ติดดอกเยอะนะคะ ทุกต้นเลยนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นฝรั่งแตงโมซีกัวปาล่านะคะ ระหว่างวงบ่อของฝรั่งนะคะ ก็จะปลูกแซมไปด้วยมะเดื่อฝรั่งนะคะ เนื่องจากว่ามีพื้นที่น้อย มีพื้นที่จำกัดนะคะ ก็จะปลูกพืชผสมผสานนะคะ จะใช้พื้นที่ให้คุ้มที่สุดนะคะ ต้นนี้ก็กำลังติดดอกนะคะ ส่วนใหญ่ก็กำลังติดดอกติดผลนะคะ ค่ะ สำหรับต้นนี้ก็จะเป็นหงเป่าซื้อนะคะ ที่ตัดทดไปนะคะ ตัดทดเกือบทุกต้นนะคะ ก็จะกำลังติดดอกติดลูกนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็จะเป็นแดงอโยธยาสามนะคะ จะไม่ได้ตัดทดนะคะ แดงอโยธยาก็จะเป็นการโน้มกิ่งนะคะ ประมาณนี้นะคะ เก็บบรรยากาศรอบๆสวนมาฝากนะคะ ในเช้านี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมเกษตรข้างรั้วนะคะ ไม่ทราบว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทำอะไรอยู่คะ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เกษตรข้างรั้วจะมาปลูก ฟิกนะครับ หรือมะเดื่อฝรั่งในวงบ่อยางที่เราเตรียมไว้นะครับ ในบ่อนะครับ วงบ่อเราสับที่วัวเก่าครับ เป็นรองก้นหลุม จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาวัสดุปลูกที่เราเตรียมไว้นะครับ ในนี้ก็จะเป็นแกลบเก่านะครับ แกลบเก่า ใบใบก้ามปูหมัก เปลือกไข่ แล้วก็มะพร้าวสับนะครับ จากนั้นต้นพันธุ์นะครับ ที่เราเสียบยอดไว้มะเดื่อเตารุมพรนะครับ ประมาณนี้นะครับ วางลงไปแค่นี้พอนะครับ
ต้นนี้สายพันธุ์อะไรคะ
อันนี้เป็นสายพันธุ์คุโรมิสึนะครับ เป็นสายพันธุ์ลูกโต รสชาติหวานเหมาะสำหรับการปลูกไว้ติดสวนนะครับ วางไว้แบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเอาวัสดุปลูกนะครับ กลบนะครับ หลังจากที่กลบวัสดุปลูกแล้วนะครับ เราก็จะโปรยด้วย อันนี้เป็นสารกันมดกันปลวกกันแมลงนะครับ ไม่ให้มาทำลายระบบรากเราในอนาคตนะครับ จากนั้นรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ นะครับ ขั้นตอนในการปลูกมะเดื่อฝรั่งสไตล์เกษตรข้างรั้วนะครับ
ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าสวนเล็กๆที่อยู่ข้างบ้านนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้นานาชนิดนะคะ ก็จะมีทั้งมะเดื่อฝรั่งแล้วก็ฝรั่งไส้แดงนะคะ มีมะนาวนะคะ มีมะเดื่อชิงนะคะ สองต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นมะเดื่อชิงนะคะ กำลังงามเลยนะคะ เพิ่งจะตัดยอดไปนะคะ ต้นมะนาวนะคะ ขิงข่าตะไคร้นะคะ ก็คือมีครบหมดนะคะ ต้นมะกรูดนะคะ มะกรูดก็กำลังแตกยอดใหม่นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ ก็จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ซึ่งก็ ติดลูกเยอะนะคะ ปีนี้ ค่ะ ที่ปลูกในเข่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นละมุดนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งรั้วหน้าบ้านนะคะ ก็จะมี มะละกอนะคะ มะละกอปลูกนอนเลยนะคะ แล้วก็ ต้นอบิวนะคะ อบิวก็มีหลายต้นนะคะ ชะอมไร้หนามนะคะ เป็นสวนเล็กๆนะคะ ที่ ใช้พื้นที่อย่างจำกัดนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ